มาดนี้
แต่ถึงที่สุดแล้วเนี่ยการที่พระพุทธเจ้าเพิ่นมีกุศโลบายเข้าวัดเนี่ยเพื่อที่จะได้มาฟังหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาอย่างหนึ่ง
บางคนจากกันด้วยดี แต่บางคนจากกันทั้งที่ยังค้างคาใจ เมื่อยิ่งยงยอดบัวงามต้องมาเจอกับเรื่องลี้ลับ คำขอโทษที่อยากจะบอก บางอย่างที่มิอาจจะเข้าใกล้ได้
คำว่าอโหสิกรรมให้กันยังใช้ได้อยู่เสมอในโลกของเราครับเขาคงรู้สึกผิดอ่ะ เมื่อกี้คุยกับผมที่เขานั่งมองพี่ยิ่งยงนิ่งๆอ่ะ ผมนึกว่าเขาจะเอ๊ะหายไปแล้วแต่ดันมาใส่คนนี้อ่ะพี่ยิ่งยงไม่ได้มาแค่คนในครอบครัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร อโหสิกรรมให้อภัยให้อภัยให้อภัย
หนู เอานี่ก็เป็นอีก
ไม่มีไม่มี
พี่ยิ่งยงจับไม่ได้นะ
จับแล้วสะดุ้งเมื่อกี้สองครั้งเลย
นั่นเห็นไหมล่ะมาแล้ว ผมเห็นเขาวนเวียนอยู่กับคุณตลอดเวลา เขาอยู่ข้างหลังพี่อะครับ
ฮะอืมพี่ไม่โกรธเลย พี่ไม่โกรธเลย
ผมไม่รู้คุณเชื่อหรือเปล่าแต่ผมเชื่อแล้วล่ะตอนนี้นะ
มหัศจรรย์มู อี พี สิบสี่ อาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีห้ามพลาด